นี่
ตื่นเช้ามาก อยู่บ้านตื่นเช้าขนาดนี้ไหม
เดี๋ยววันนี้จะไปเก็บตกที่สะพานมืออีกสักรอบหนึ่งตอนเช้าเผื่อจะคนน้อย
ไม่ อยากจะไปกระเช้ารอบเช้าเช้า ถึงขั้นต้องวิ่งกันเลยทีเดียว
อีก3 นาที มันต้องรออีกครึ่งชั่วโมง
นี่มาเที่ยวหรือมาทำอะไรเนี่ย6 โมงถึง6 โมง 5 นาที อันนี้6 โมง 3 นาที กำลังจะปิดแล้ว อีกนิดเดียว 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 โอ้ย โอ้ย พาฉันมาทำอะไรในเช้าเนี่ย
ออกกำลังกายจ็อกกิ้งไง
เราเป็น สุดท้ายอ่ะ
ไป let's go ว้าว
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day up right.
ได้
ไม่ได้ กลับมาหลังจาก
It seems your meal ticket is gone, but life goes on.
เราแล้วแหละเขาปิดแล้ว
I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go.
เข้ามาในห้องอาหารแล้วจ้า
ให้ขึ้นมาให้ขึ้นมา อืม
อมแรกได้มาประมาณนี้ก่อน
เที่ยวไปเที่ยวไปเลย แต่ทอดบ้านเขาอร่อย
อืม
อยากได้ feel
อยากได้ feel นั่งข้างนอก หนาวจ้า เข้ามาในแฟนตาซีปาร์คมีเครื่องเล่น
อ๋อ นี่ไง
อย่าง
ไปเร็ว ไปเร็ว
ทำไมฉันต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ด้วย
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.
โอ้ยมีปีนหน้าผาด้วย
Roller coaster, make it through the day upright.
ใกล้ๆกัน เลยอ่ะ ปีนหน้าผานี่ เดี๋ยวมันกำลังจะขึ้นมาแล้ว
จริงเหรอ
นี่ไง เขากำลังจะเปิดแล้ว
It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high In the middle of the street.
อ๋อมีหมุนด้วย
Roller coaster, take me to a
ว้าว
ขึ้นไปแล้วหมุนด้วย
better time. Let's go! All sing your high line with the roller coaster of
เฮ้ยใครก็เล่นได้มั้งเราอ่ะ
อันนี้มันขึ้นแบบ ลงน้อย
It's time to all
โอ้ยอย่างนี้เราก็เล่นได้
ๆ มันไม่ได้ขึ้นสุดลงสุดอะเนาะ
choose your
โอ้ยอย่างนี้เราก็เล่นสบายสบาย
on the roller coaster of life.
Adventure Zone อันนี้น่าจะเป็นโซนเด็กๆไหม
นะ
Adventure Zone แต่ว่า Adventure ของเด็ก
เด็กๆเสียตังค์ของไม่รู้ นี่อะไรหลายรถรางเหรอ
ๆ ไม่มีรถไม่มีรางไม่มีอะไรเลย
นี่ไง
อ๋อของเด็กน้อย อันนี้มี 5D มีเลน 4D
ดูว่าล่ะ
You seem to easily forget how to place your bet.
เก็บ ตู้อันนี้ก็คือไป เล่น
When every
อ๋อ
ได้หมดเลย
day life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please.
อ๋อเนี่ยทาง เข้าที่เล่น
God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at.
อ๋อดูที่แล้วถ้าถ่ายข้างล่างอาจจะแบบว่าดูนี่นะ
เออ
ดูสูงนะ
Over and over.
เราลงไปข้างล่างเหรอ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาเหรอ
นั่นแหละดิก็ยังงง
บางทีก็งงๆนะเมื่อกี้ก็
ยังงงเนี่ยเหมือนยังเราอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย
ดูสูงแล้ว แต่กลายเป็นชั้น G แล้วขึ้นมาชั้น2
ตอนนี้มาหมุนโซมาหมุนอะไรอย่างนี้ผมว่า
งงปะล่ะ นี่ไงไปดานัง โน่นมีคนลากกระเป๋าให้จ้ะ
เรากำลังจะกลับแล้ว
โอ้ข้างล่างหมอกเยอะเชียว เขาไปแล้วเขาลากกระเป๋าเราไปแล้วเดียว
โอเคชื่อมานะผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ค่ะ
เออเป็นบุฟเฟ่ต์จะไม่คุ้มเพราะว่า
ไม่คุ้มเลย
เรากินน้อยอ่ะถ้ากินได้
แล้วมันมีแต่
พูดถึงได้สี่แก้วก็คุ้มนะอ่ะเราว่าคุ้มถ้ากินสี่แก้วคุ้ม
ไม่ แล้วได้ยินคนอื่นพูดเหมือนกันป่ะกินเนี่ยไอเบียร์ดำอ่ะคือทุกคนก็พูดเหมือนคือทุกคนไม่ได้อยากกินเบียร์ดำเหมือนกันทั้งนั้นแหละแล้วมันก็เหมือนแบบมีแค่นั้นอ่ะไม่มีตัวเลือกอ่ะคนก็ไม่กินไง
เออเบียร์ดำไม่อร่อยเนาะ
เออ อันนี้อยู่ Da Nang แล้ว
อ๋ออยู่
กำลังจะข้ามสะพานมังกร ไปที่พัก
เออ
อ้าวถ่ายใกล้ก็ไม่เห็นมังกรนะสิ
โค้งๆไปก่อนต้องมาเห็นหัว
ใต้หัวมังกร
อ่าต้อง
อ้าวไม่ถึงหัว
นี่ไง ไม่เห็นอยู่ดีเงา
อ้าวมองไม่เห็น อันนี้ใต้สะพา
แล้วมีแบบเหมือนบ้านเรานะว่า
น
เด็กมันเล่นนี่สะพานไอ้นะสะพานแห่งความรักนี่มาเดินตอนเย็นต้องมีไฟก่อนถึงจะสวย
เออนี่ไงใกล้ๆกัน
แล้วทะเลคืออันนู้นฝั่งนู้นใช่ปะล่ะ
เนี่ยมาเดินตอนเย็นทะเลอะไรอ่ะ
หมีแคว
อ๋อเดี๋ยวไปดูเออเดี๋ยวลอง search map ดูอีกทีหนึ่งไม่แน่ใจ
มีทะเลหมีแควอยู่
นี่เราพักอันนี้
เอาไปเบิร์ไอ้นี่
อ่า
ชั้นอะไรนะ
ชั้น
คือชั้นสี่อ่ะ ชั้นสี่อ๋อ
สี่ สี่
46 กำเอิญบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
เขาคุยไทยแล้วอย่าโชว์บ้างเราคุยเวียดนามได้
ทีนี้เจอไดร์เป่าผมแบบไม่ต้องโวยวายแล้ว
ไม่มี
เมื่อวานโวยวาย
ที่ซ่อนเนี่ยลิ้นชักซ่อนเนี่ย
ตั้งแต่กลางคืนยันเช้าว่าไดร์เป่าผมอยู่ไหน
อืมไม่มีวิวให้ดูนะครับแต่
ไม่ มีวิว
อ๋อมีวิวอ่ะ
เทควิวหน่อยต้นมะพร้าว
อืม เป็นวิวกรอบรูปนะฮะ ราคาประหยัดก็อย่างนี้แหละแต่ละโทรทัศน์ใหญ่อยู่
เมื่อคืนนอน4,000ทีวีไม่เปิดสักนิดเลย
เออลืมเลย
ทีวีก็ไม่ได้เปิดไดร์เป่าผมก็ไม่ได้ใช้
อันนี้อะไร
อันนี้600 กว่าบาท
600
เทควิว
ทะเล
ทะเล
หมีแควปะเนี่ย
น้ำก็ดี มีที่ฉีด
มีที่ด้วยเหรออ้าวลองหมดเลย
<laughs>
ลองก่อนเลยจ้า
เรียบร้อย
เอาอีกแล้วนะฮะ เดิน เดินหาร้านเช่ามอไซค์จะเช่ามอไซค์อีกแล้วนะ
เอาเอ็ดูราคาก่อนว่าเช่าเท่าไหร่ ไปมั่วบ้านยาง
ไป
มั่วบ้านยาง
ไหนงานบ้านไหนไปมั่วกินดิ
บอกว่าให้ตรงไปแล้วจะเจอตามอยู่ข้างขวานะคะ
โอ้ยนี่ก็เยอะอยู่นะ
เอาขาลงให้น้องฟัง
ไม่ใช้ได้ใช่ไหม
คือเมื่อกี้ถ้าเรียกแก๊ปอะถ้าเรียกแก๊ปก็ประมาณ ได้ไหม
แท็กซี่เท่าไหร่นะ
แท็กซี่ แสนกว่าใช่ไหมไปหนึ่งที่แต่อันเนี้ย120,000เช่า
อ่า อันนั้นอะไรที่เรา
ไปเลยแล้วแต่อยากไปที่ไหนก็ไป
ถูกมาก
แต่ทำไมเขาไม่ให้คันใหม่ๆกัน
เฮ้ย อ๋อ
<laughs> โอเค
โอเค เอาเนี่ยไม่หรอก ต้องใช้เขาอ่ะ ก็120,000อ่ะจะเอาอะไรมากอ่ะ
เออ <laughs> โอเค
เนี่ย
thank you
นัมเบอร์นะ 120,000ก็ได้ตามสภาพไปหน่อย
เชี่ยโคตรถูกอ่ะ บ๊ายบาย
เอาอีกแล้วหางานให้อีกแล้ว
เอาอีกแล้ ว เอาอีกแล้ว
ถ้ารถเยอะกว่าดารัสอีกนะจะบอกให้นะ
ชีวิตฉันไม่ได้มาเที่ยวแบบสบายๆแบบคุณหนูคุณนายแบบคนอื่นเขานะบอกเลย
คนอื่นก็เหมารถตู้รถ VIP นั่งเที่ยว มากันเดียวเนี่ย ไม่น่าดำไม่กลับบ้าน ไม่เชื่อถือได้ปะเนี่ยขนาดไม่เลขไม่ กิโลยังไม่ได้เลยยังไม่ติด
120,000ขวามือนี่ gas station อยู่ขวามือ
แล้วเติมอะไรน้ำมันอะไรรู้เหรอ
95นี่ไงเขามีแต่95
เหรอ
เออ
น้ำมันเราไม่รู้คำว่าเกย์เขาใช้ได้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่เติมไปก่อน 20 ไปก่อน งงมากเขาก็งงแบบเติมทำไมเติมแค่นี้ ซันชามารีน่าอยู่ตรงริมทะเล8 กิโล
ไป
ต้องไปกับรถน้องต้องถือให้ใช่ไหม
ต้องไปทางนู้น ต้องถือที่ครับไม่มีตัวเกียร์
โอเค เป็นใช้แตรด้วยนะเธอ ฉันต้องเก็บกล้องก่อนแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย
<laughs> เดี๋ยวเจอกันที่คาเฟ่เลย
โอเค
ล่มแล้วล่มแล้ว
ใกล้แล้ว
โอ้ยได้กลิ่นอายทะเลแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วเราใกล้ถึงทะเลแล้วข้างหน้าเนี่ยแหละเดี๋ยวจะเป็นวงเวียนแล้วเราเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายวงเวียนแล้วเลี้ยวซ้าย
เออนี่อากาศเย็นๆกลิ่นอายทะเลเลย ไหนวงเวียนครับใจ โอ้ทะเล
เจอทะเลแล้วจ้า นี
ดานั่งบี
ดานังบีช
โอ
จ้าจ้า
้
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is
เลี้ยวผิด ทาง อ่ะ
โอ้ยคนเยอะว่ะ
ไป ไงหน้าไหม้ยัง ขับมาถึงหน้าดำแล้วมั้ง
ชิวๆเด็กๆแค่นี้ ก็คือเก่งมากในเมืองไทยแล้ว
Hello ก็คือมาถึงบังคับซื้อก่อน
ต้องเลยนะ
Mango smoothie one and
นกอ่ะ
ใช่ไม่ให้ number เดี๋ยวเขาเอาไปเสิร์ฟให้
ว้าวทะเลอะไรอ่ะ
แต่น้อง ไม่อันนี้ไม่ใช่ทะเลอันนี้ปากน้ำ
ก็เป็นทะเลมันก็เป็นทะเลนั่นแหละ
ก็นั่นแหละแต่ว่าตรงนี้เป็นเหมือนอ๋อเขาเรียกท่าเรือ
เอออ๋อนี่มุมมหาชนต้องข้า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 งนี้
It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life.
ไปแล้วจ้า ออกจากคาเฟ่
เอา
แล้วแต่
เฮ้ย
คนก็เช่ามอไซค์ขี่กันเยอะเนาะ
เอา ว่าอันนี้แต่ว่าเขาติดเบาะแล้วปะล่ะ
โอ้
เพราะว่าถ้ากูหา
โอ้ โอ้ จอรถไฟฟ้า
แต่รถเราใหม่กว่า ว้าว
ว้าวเหมือนพัทยาเลย นี่เจดีย์
เอาวัด
อยู่ข้างบน ว้า
ไม่เหรอวะ
ว
มาไปมอไซค์
ถ้ามอไซค์ขึ้นมอไซค์เลี้ยวซ้าย200
มอไซค์
เมตร
อ๋อมีแก๊ปน้องมีแก๊ปมารับส่งนี่
แค่ส่งอาหาร
ไปส่งหาสองคนนี่แหละ
แกไป เบอิน
เดี๋ยวค่าเข้าบล็อก โอ้
อะไรเอ่ย
กำเอิญ แบบการนักท่องเที่ยวเช่ารถมาแล้วลืมรถอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขียนเลขไว้ให้ไง 2255
อ๋อ อ๋อ นักท่องเที่ยวอ่ะน่าจะเช่ามอเตอร์ไซค์มาทางนี้เยอะเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเขามอเตอร์ไซค์เช่าเขาไม่แพงอ่ะ คนเยอะอยู่
อืม มีคนยังขับไม่หมด
อ๋อนี่เจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงนี้
อ้าวเพิ่งเห็นเหรอ
ไม่นึกว่าเดินต้องเดินไปอีก
อ๋อ
โอ้คนเยอะ นั่นนะ ปกติถ้าเป็นทัวร์จะพามาตรงนี้ป่ะ อาจจะ
ก็มีรถบัสลงมาเนี่ยก็มีทัวร์ก็ต้องมาเพราะว่าไอ้อย่างสถานที่พวกเนี้ยมันทัวร์ไม่ได้ลงทุนอะไรอ่ะแค่พามาไม่มีค่าเข้ามีอะไรด้วยใช่ปะ
ใช่ไหม อืม คนอาจจะไม่ได้มาแบบ ไหว้อะไรมากหรอกแต่ว่าทัวร์พามา ก็ เป็นไฮไลท์แหละเพราะว่าองค์ใหญ่วิวสวย อ่ะ มีเวลาก็มา อ่ะ เป็นวิว ทะเลที่เราขับขี่มอเตอร์ไซค์เลาะมา ตรงนี้ แล้วก็เป็นองค์ เจ้าแม่กวนอิม แค่นั้น จบ
อ๋อนี่แหละขอฝั่งนี้ข้างหลัง
นี่เป็นด้านหลัง คณะลูกทัวร์ต้องตามเข้ามา
เกาหลีอ่ะ
พาที่พม่าเลยมีไฟข้างหลัง
อ๋อ อ๋อถ้ากระโปรงให้ใส่นี่เขามีผ้าถุง
A few moments later.
ตลาดฮานนะจ๊ะ มีหลายร้าน
Đây là no sugar
เป็นเหมือน
อ๋อ
number one.
I will be back I will be back
Rồi you hai má bớt bớt you open đi.
อยากได้เท่าไหร่
อ๋อ
Bớt bớt.
คือร้านนี้เนี่ยแม่ค้าใจดีสวยด้วยใจดีด้วย โบไปอยู่ไทยมาปะเนี่ย ทำไมพูดไทยชัดจัง
เปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วจากที่พักเราตรงนู้น เบอร์รี่นะตึกสูงๆเหลืองๆ เดินข้ามฝั่งมา เป็น ร้านอาหารมารีน่า restaurant แต่เราจะเดินไปตรงนู้นที่ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
Love Love you
นี่เป็นสะพานแห่งความรักนะ มังกรก็คือเปิดไฟใช่ไหมแต่ที่พ่นน้ำคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็จะพ่นน้ำตอนกี่โมง
แต่ฟ้ามืดเลยอ่ะ
ไม่รู้ เป็นมังกรหางเป็นปลา เดินเข้ามาข้างในแล้วนะ เข้าไปจะเป็น สะพาน ที่เขาติด แบบคล้องกุญแจอ่ะ
ตอนนี้เห็นชัดเลย
ตรงนี้ก็ได้เนาะ โอ้เนี่ยเขามาห้อยกุญแจอย่างเงี้ยเต็มเลย ก็เลยเป็นสะพานแห่งความรัก
ว้าวเรือกว่า
หรือจะเดินไป night market
ข้ามม้าลายนี่ก็ได้มั้ง เอาไปจุดเดิมเราอย่าหยุดเดินอย่างเดียวอย่าหยุด
ลุยฮะ
เดินอย่างเดียวอย่าลุยลุย
ลุย
มาดิ
ลุยฮะ
มาดิ
ลุยฮะไหนบอกจะลุยไงฮะ
มาดิ นี่อ่ะลุยอยู่เนี่ยลุยอยู่เนี่ยเนี่ยแก
ว้าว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 
โอ้ อย่าหยุดเลย
นั่นไงซ้ายมือก็เจอแล้วเนี่ย
เออ ไปเปิดเลยอีกนานเลยอ่ะ
หรอ แล้วเรา
เพิ่ง 5 โมงเอง
หรอมันนึกว่าจะมืดแล้วแล้วเราทำอะไรอ่ะตอนเนี้ย
หาอะไรกินแล้วล่ะ
แวะมาซุปเปอร์มาร์เก็ต ซื้อขนมปัง
เชลลี่เชลลี่ไหนเชลลี่ ทุเรียนของมะพร้าว รองเท้าก่อน เราจะไปตะลุยซีฟู้ด
ร้านอาหารแบบ
นะ
ที่บ้านเลยบ้านๆเลย
ซีฟู้ดด้วยแล้วแต่ผมก็มีนะจ๊ะเต้นทำไมแล้วแต่ผม
local สุดๆม้วนเนื้อย่างค่ะน่าจะกินกับน้ำจิ้มอันนี้นะแล้วก็ผักเยอะมาก
ไม่มีกระเทียมเหรอวันนี้
ผักเยอะมาก
แต่ร้านนี้ไม่มีกระเทียมนะเสียใจ
อ๋อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว อันนี้อะไรไข่
ไข่
ทำไมมันสีอย่างนี้ต้มในน้ำซุปมั้ง
ไข่น้ำแดงไงเหมือนแบบหมูแดงอ่ะหมักหมูแดงนี้ก็มา
เออเออ มันเหมือนน้ำอะไรนึกไม่ออก
เหมือนน้ำไข่พะโล้อ่อนๆอ่ะจืดๆอ่ะ น่าอันนี้ดูน่ากิน
หมูหยองอ๋อเป็นเนื้อย่าง ก็คืออาจจะไม่ได้มีม้วนนิดหน่อยแล้วก็มีโรยข้างบนด้วย
แล้วเราออกจากบ้านอ่ะแล้วก็ไปกิน ข้างบ้านอะไรเงี้ยข้างบ้านขาย
อืมอืม
อืม อืม อร่อยแต่จิ้มแล้วก็อร่อยงอนล้ำงอนล้ำ
Yeah. Thank you. Thank you. ถึงแล้วจ้า แล้วเจอของกินนะตอนนี้
เดินก็เดินบ้านเราอะนะ
เออ อันนี้มาขายของกระจุกกระจิกแบบของฝาก
ลมบ้านลม
เหมือนตลาดทั่วไป ตอนนี้จะเป็นของกินแล้วจ้า ฮัลโหลกินย่างเหรอ
ปิ้งย่าง
มีหมูมีเนื้อมีไก่อะ
อ๋อ
พวกมันกองกินไหมคะห้าเสียงสองตัวพวกมันกองจ้า
Barbecue. You want chicken?
ฟังเรายึดเลยแล้ว โดนล็อกแล้ว นี่ you want lobster นี้ 500 นี่คือ big lobster and big Hello, lobster barbecue. 500 to big lobster just looking. We cooking free. อันนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากๆหนึ่งตัว
400,000
400,000
<laughs> ได้ตัวเล็กเหรอ
Same size.
45 45
โอเค 45 45
400,000 โอ้ตัวมันเริ่มเลย
จะเล่าความตุกติกเพราะว่าเราอ่ะยืนเฝ้าใช่ป่ะแล้วคือเขาอ่ะมีอีกตัวหนึ่งวางไว้ในถาดอยู่แล้ว เออแล้วเสร็จแล้วเราอ่ะ ก็บอกว่าจะไปขอถ่ายรูป เขาก็เหมือนแบบบอกเบียร์ว่าถ่ายได้ถ่ายได้ใช่ปะแต่เราคือแบบยืนล็อกเป้าเลยไงเขาก็พยายามถ่วงเวลาทำช้าๆล้างแบบหลายรอบมาก แต่เราก็ไม่ไปไง คือแม่งทำอะไรไม่ได้แล้วเหมือนคนนั้นอะแม่งมาโวยวายอะว่าแบบทำไมคือดูออกอะดูออกว่าโวยวายว่าแบบ เหมือนแบบทำไมใส่ ลงไปในนั้นหรือว่าทำไมถึงแบบ ถึงไม่หยิบอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูออกอะ
ใหญ่มากอะ
มาแล้วจ้าล็อบสเตอร์ที่เกือบโดนโกง ก็เมื่อกี้จานนู้นอะไปจานใหญ่ ของแถมอะสามอย่างอะใส่จานเท่านี้ไปอะ แต่ของเราอะ
รวมกันเหรอ
เออ
อ๋อ
สามอย่างรวมกันใส่จานเท่านี้ไปแต่ของเราอะแค่นี้ค่ะเพราะว่าต่อราคาไง
ต่อราคาเยอะ
ต่อราคาเยอะไม่ว่ายืนเฝ้าด้วย
สลับไม่ได้เลย
สลับตัวไม่ได้แต่คนที่ออเดอร์หลังจากเราอ่ะโดนสับตัวไปแล้วแน่นอน
อ่า มีหอยเชลล์หอยหลอดหอยนางรม อาเชลล์ด้วยเอาเขาอ๋อนี่ไงเขาคนมาต่อคนด้วยเอาคนละตัวได้ไม่แย่งกัน แล้วแต่ก็ ไม่จิ้มก็อร่อยอยู่แล้วนะ อร่อยอ่ะ แล้วแต่ก็อร่อยนะ
อันนี้ก็ไปโดนหลอกอะไรมาอีกอ๋อไม่ได้โดนหลอกเขาตั้งใจมาเป็นขนมครก
ตั้งใจตั้งใจกินตั้งใจกิน
ขนมครกแบบหน้ารวมๆปลาหมึกมีกุ้งมีอะไรเนี่ยข้าวโพดมีไข่
นิดนิด รวมข้าวเหนียว กรอบเหรอ โอ้
กรอบแบบกรอบแบบค่อนข้างแข็งอะ
ไม่กล้ากินแต่แม่จะกินทั้งชิ้นแล้วหน่อย
กรอบแบบค่อนข้างแข็งว่ะ
หมอจะใช้มือแล้วกัน นี่อะไรกาลิก หอมเนยมากเนยกระเทียม อร่อย
เขาเอาไปต้มก่อนเนาะแล้วก็
ต้มก่อนแล้วก็มาย่าง ได้ไม่นานไง
ไม่เสียเวลาเนาะ
ใช่ใช่
ย่างแล้วก็เอาอีเนี่ยทาข้างหน้า
อ้าวซอส
เนื้อแน่นมาก
เออเนื้อแน่นจริง
เนื้อแน่นมาก
ขอกินด้วย
เขาต้องใช้มือแล้วจ้า
อืมร่อนมาเลยจ้ะ
เอามั่งเอามั่ง
ขอลอกมั่ง กินให้มันเลอะห้ามือไปเลย
10 นิ้ว
อืม
เธอจะกินทั้งนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
อืม
อืมกินคำเดียวไม่หมด อืม
ดูดนิ้วเลย พิซซ่าพิซซ่า
อ๋อพิซซ่าเวียดนาม
Yeah.
You want
How much?
30 đồng.
30,000 ดอง
30,000 โอเค
Ok, you want?
เท่าไหร่30,000
30,000
มะม่วง
ใส่ไข่ด้วย
แม่งขึ้นเป็นสีเหลือง
อืม ตอนแรกซื้ออันนี้ไปแล้ว30,000น้ำอ้อย
ใหญ่ก็ใหญ่กว่าจ้ะ แต่นั่งไม่ได้จ้ะ
30,000ไม่
ร้านนี้
ต้องมาซื้อโยเกิร์ต30,000เพื่อเอาที่นั่ง
<laughs>
ชมวิว
มังกรพ่นไฟ
ก่อน
เราต้องจับจองที่นั่งไว้ก่อนสักอีกครึ่งชั่วโมง
ใกล้แล้ว
กินพิซซ่าเวียดนามกินมะม่วงไปก่อน
พิซซ่าเวียดนามมาก่อน
ตอนนี้ความวุ่นวายมาจาก ชมมังกรพ่นไฟ เยอะไงเยอะไงเพราะว่าคนเยอะ
อยู่ดีก็ ซื้อเฝอกลับมากินที่ห้อง
ลองดู ว่าเฝอกระป๋องบ้านเขานี่ รสชาติจะเหมือนตามร้านจริงเฮ้ย
เฝอกระป๋อง30,000เนี่ยเว้นไปสองคูหาข้างโรงแรมอ่ะ69,000
เพิ่มอีกนิดนึงได้เนื้อสัตว์ด้วย ไม่อยากลองเฉยๆเขาว่า
ได้ของสดด้วยไม่ใช่ของแห้ง
มาม่ากระป๋อง บ้านเขามันอร่อยอุ้ยมีเนื้อจ้าขอโทษจ้า อุ้ยของดีจ้าเนื้อจ้า
หนึ่งชิ้นท้วน
อย่าดูถูกเด้อไม่หนึ่งชิ้นนะจ้า หลายชิ้นแต่เป็นเศษ เอออย่าดูถูกกันเด้อ นี่ดูหน้าตาซะก่อนน่ากินไหมล่ะ มา คนก่อน เนื้อนุ่ม
รู้ได้ไงเพลงไม่ได้กินเลย
นี่แค่จับนี่ก็รู้แล้วนุ่มเนี่ย
เวอร์
จริง
อืมปากพอง
โอโย บอกกันเลย ถ้ามีโอกาส ถ้าไปกินร้านเลย
ร้าน
<laughs> แต่ก็อร่อยแต่ที่ร้านอร่อยกว่า มันเป็นหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็อย่างนี้แหละ